าวลือเหล่านี้เพียงเล็กน้อยจากรีวิวในอินเทอร์เน็ต แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น และต้องการสัมผัสบรรยากาศจริง เธอจึงตัดสินใจจองห้อง สามศูนย์เก้า โดยไม่คาดคิดว่า สิ่งที่รอเธออยู่ จะน่าสะพรึงกลัว เกินกว่าจินตนาการ ลมเย็นเยือกไม่ได้พัดวูบเดียว แต่มันกลับแผ่ซ่านเข้ามาในห้อง สามศูนย์เก้า ราวกับมีใครเปิดประตูทิ้งไว้ทั้งคืน ทั้งๆที่พิมพ์ดาวมั่นใจว่า เธอปิดสนิทแล้ว ขนอ่อนทั่วร่างของเธอ ลุกชันขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ กลิ่นอับชื้นเก่าแก่ในห้อง เริ่มเปลี่ยนเป็นกลิ่นหอมหวานประหลาดคล้ายดอกไม้ที่กำลังจะเน่า หลังจากเสียงกระซิบแผ่วเบาครั้งแรก พิมพ์ดาวไม่ได้คิดว่า หูแว่ว